ครับสารพันปัญหาอาสามาตอบนะครับ กับคำถามนี้นะครับ ถามมาว่า เอ๊ะเรารู้สึกว่าเราปวดตรงขาหนีบนะครับ เจ็บทุกครั้งเลยนะครับที่ ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ขึ้นคาบขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ลักษณะนี้เจ็บตลอดเกิดจากอะไร คำถามนี้นะครับต้องบอกว่าอาการเจ็บขาหนีบมันมีหลายสาเหตุ แต่ถ้าให้เรามองเห็นภาพนะครับ ทุกครั้งที่เราก้าวข้ามพาดในลักษณะนี้นะครับเป็นการเหวี่ยงนะครับ แล้วก็มีการเจ็บตรงขาหนีบ มันจะมีการยืดกระชากเอ็นนะครับในส่วนของที่เรียกว่า groin muscle นะครับหรือว่า groin ligament คือเอ็นขาหนีบโดยตรง ซึ่งในลักษณะนี้เกิดจากเอ็นมันมีการอาจจะหนึ่งนะครับยอกหรือว่ามีการฉีกขาดได้นะครับ ถามว่าจะดูแลตนเองเบื้องต้นอย่างไรนะครับ ถ้ายืดเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้แต่นะครับต้องนะครับมีระยะของเขา คือถ้าเกิดว่าเป็นมาถึง 1 เดือนแล้วนะครับ มันจะมีการซ่อมแซมไปเบื้องต้นแล้ว สามารถที่จะยืดได้ ซึ่งถ้ายืดก็ใช้วิธีการนี้เป็นข้างไหนทำข้างนั้นเป็นขาเลข4อย่างนี้นะครับ แล้วก็โน้มมาข้างหน้าลักษณะนี้ นะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ก็ประมาณ 10 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับอยู่ท่านี้นะครับกางนี้ออกนะครับ ยืดโดยตรงนะครับ ท่านี้นะครับ ก็โน้มไปข้างหน้าครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือเป็นประมาณ 1 เดือนสามารถยืดได้ แต่ในขณะเดียวกันคนเป็นแบบเฉียบพลันใหม่ๆ ถ้ายืดยังไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จะทำให้เขายืดแล้วก็มีการฉีกขาดมากยิ่งขึ้น จะทำอย่างไรใช้วิธีการออกกำลังให้เขาแข็งแรงไว้นะครับ ใช้หมอนใบนี้ก็ได้นะครับ ในลักษณะนี้คือหนีบขาเข้ามาหุบขาเข้ามาในท่านั่งนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ทำ10 ครั้งนะครับ หรือจะทำเป็นท่านอนก็คือท่านี้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นใหม่ๆนะครับ เป็นท่าบริหารของกลุ่มขาหนีบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็ 10 นะครับจำไว้นะครับ ถ้าเป็นยังไม่ถึง 1 เดือนอย่าเพิ่งยืดนะครับ แต่ถ้าเป็น 1 เดือนแล้วสามารถที่จะยืดได้ ถ้าเมื่อครู่นี้เป็นการเพิ่มความแข็งแรงจะช่วยลดอาการปวดสำหรับคนที่เป็นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญปรึกษาแพทย์แล้วก็นักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้ครับ